ครับวันนี้พามาดู วัวอ้วนวัวเล็กๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็รอรถกำลังจะขึ้นอยู่เลยครับ นะครับ คอกนี้ห้าสิบตัวครับ ขายกันแล้วครับคอกนี้ห้าสิบตัว คอกนี้ไม่ช่างนะครับขายไม่ช่าง ขายเจ้าของขายเหมาเป็นตัวครับ เอาเป็นตัวกันเลยคอกนี้ ตัวละ ตัวละครับพันห้าร้อยบาท ไม่ต้องเช่าครับ ไม่ต้องชั่งครับ คอกนี้ คัดออกสี่ตัวครับก็ไม่เอาสี่ตัว ก็ให้กำไรตัวละพันห้าร้อยบาท ก็เหมายกข้อกันไปเลยครับพวกนี้ วัวอ้วนนะครับไม่ใช่วัวซากคอกนี้วัวอ้วน สามเดือนฟาครับ เรียกมา ก็ซื้อซากมาก็ หมื่นห้าพัน หกร้อยบาทคอกนี้ เลี้ยงมาสามเดือน ยี่สิบวันครับสามเดือนยี่สิบวันแล้ว วันนี้ขายแล้วครับ เหมาข้อครับเหมาเป็นตัวตัวละครับตัวละพันห้าร้อยบาทกำไรนะครับขอให้กำไรตัวละ พันห้าร้อยบาทหักค่าตัวค่าอาหารครับ เหลือตัวละพันห้าร้อยบาทสำหรับคอกนี้ครับ ห้าสิบตัว ก็ลงใต้ครับชุดนี้ซื้อลงใต้ ก็วัว ชุดนี้ก็วัวเล็กๆครับ
หัวมันนะยี่มันยี่ห้าเลยยี่สอง ก็ไปเลยดิ ก็ว่าไปได้กี่ตัวสองคันน่ะหัวมันกี่ตัว
ชุดนี้ก็จะไปกินบุญแล้วครับลงใต้ครับ
รถได้กี่ตัวคันเนี้ย ฮะ ก็ยี่ห้า ถามว่าสามตัว
ก็มาทายให้ดูครับวัวเล็กๆครับชุดนี้ ขายกันแล้วครับ ให้กำไรตัวละพันห้าร้อยบาทสำหรับคอกนี้นะครับ ห้าสิบตัวครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกัน
ตัวนี่อะไร